ชาวเวียดนามเผยกรุงเทพมหานครเป็นเมืองแรกๆในชีวิตของใครหลายๆคนเลยที่ได้ไปหลังเดินทางออกนอกประเทศเรื่องนี้เป็นความเห็นของชาวเวียดนามซึ่งได้สนทนากันในโพสต์ที่ตั้งคำถามว่าเมืองไหนคือเมืองแรกในชีวิตของคุณที่ได้เดินทางออกไปนอกประเทศแต่ดูเหมือนว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่ของชาวเวียดนามกว่าห้าในสิบคนก็บอกว่ากรุงเทพมหานครในแทบจะเป็นเมืองแห่งนั้นนั่นแหละที่หลายๆคนได้ไปนอกประเทศเป็นครั้งแรกด้วยความที่ค่าเดินทางไม่แพงจนเกินไปแต่บางคนก็บอกว่า พวกเขาตั้งใจที่จะไปเมืองอื่นๆแต่ในช่วงสิบปีก่อนหน้านั้นหรือหลายปีก่อนมันจำเป็นต้องเดินทางไปต่อเครื่องที่กรุงเทพมหานครก่อนเพราะที่นั่นเป็นฮับของการเดินทางอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียวมาดูความเห็นอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับบางคนก็พูดถึงไปครั้งแรกที่กรุงเทพนะเขาก็ให้ความเห็นว่ามันน่าตกตะลึงกับ บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที ของประเทศไทยมากๆเลยนั่นคือการเดินทางที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาแต่ว่าแท็กซี่ก็คล้ายๆกับเวียดนามอยู่นะคุณอาจจะเจอกับการเรียกแท็กซี่และพวกเขาอาจจะไม่ไปหรือบางทีอาจจะเรียกราคาที่สูงนั่นไม่ต่างจากเวียดนามเลยแต่ก็ยังดีอยู่บ้างที่พวกเขามีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้านั่นเป็นทางเลือกการเดินทางที่ดีกว่าผมอยากให้มีการเดินทางแบบนี้ในทุกเมืองใหญ่ของเวียดนามจริงๆมันคงจะทำให้การจราจรดีขึ้นกว่านี้มากแม้ประเทศไทยกรุงเทพเองจะมีการจราจรที่ติดขัดแต่ก็นะทางเลือกในการเดินทางผมประทับใจของพวกเขามากกว่า ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าไปกรุงเทพครั้งแรกแล้วก็ได้ไปเจอกับย่านเศรษฐกิจนะครับที่มีตึกสูงเขาก็อธิบายนะครับว่านั่นเป็นย่านที่ดูมีความสะอาดแล้วก็จัดการได้ดีของประเทศไทยมันเหนือความคาดหมายมากๆเลยผมชอบตรงที่ใช้บริการรถไฟฟ้าได้แทบทุกที่ด้วยเช่นกันนั่นเป็นสิ่งที่ผมชอบการเดินทางของกรุงเทพมากการไปกรุงเทพนับว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีในการไปต่างประเทศครั้งแรกของผม ในขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าเขาไม่ได้ไปกรุงเทพเป็นที่แรกนะครับด้วยความที่บ้านเกิดอยู่ติดกับชายแดนนะครับก็เลยได้เดินทางไปที่ลาวก่อนนะครับคนนี้ก็เดินทางไปที่ลาวแล้วก็ข้ามมาทางภาคอีสานตอนเหนือนะครับทางตอนบนของประเทศไทยอันนั้นคือครั้งแรกที่เขาไปที่เมืองไทยนะครับก็คือการเดินทางทางบกนั่นเองนะครับเขาก็อธิบายว่าเขาเคยเดินทางโดยรถบัสนอนนะครับแล้วก็ไปที่เวียงจันทร์แล้วก็เข้าไปที่จังหวัดทางตอนบนทางภาคอีสานของไทยนั่นคือครั้งแรกของการไปที่ประเทศไทยนะครับ คนนี้ก็เลยบอกว่าก็เลยยังไม่ได้ไปกรุงเทพแต่สิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างคือถนนในไทยนั้นใหญ่มากเลยนะ อันนี้น่าจะหมายถึงพอข้ามฝั่งชายแดนมาทางหนองคายนะครับก็เจอกับถนนที่ใหญ่โตมากเลย ความเห็นต่อมาครับบอกว่ากรุงเทพเป็นครั้งแรกของผมด้วยเช่นกันหลายครั้งผมบินไปที่ประเทศอื่นๆรวมไปถึงการต่อเครื่องก็มักจะลงไปที่กรุงเทพอยู่บ่อยครั้งหรือไม่บางทีก็อาจจะได้ไปที่สิงคโปร์แต่กรุงเทพเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้ไปแวะนั่นจึงนับได้ว่าเป็นครั้งแรกของการไปต่างประเทศของผมและผมก็สามารถออกไปชมพื้นที่ต่างๆของตัวเมืองได้ด้วยระหว่างที่ต่อเครื่องผมมีเวลามากพอที่จะสามารถท่องเที่ยวในกรุงเทพ ผมชอบสาทรมากๆผมจำย่านนั้นได้เป็นอย่างดีนั่นเป็นสถานที่ที่น่าสนใจของกรุงเทพเลย ผมสามารถนั่งรถไฟฟ้าแล้วก็เดินทางด้วยวิธีต่างๆได้อย่างมากมายผมชอบตรงที่สามารถนั่งเรือล่องไปที่แม่น้ำได้ด้วยในครั้งแรกผมไม่ได้มีเวลามากพอที่จะทำทุกอย่างในกรุงเทพมากนักดังนั้นผมจะมีความรู้สึกว่ากรุงเทพดูเป็นเมืองที่มีอะไรอยากให้กลับมาทำอยู่เสมอเป็นเมืองที่ดึงดูดอยากให้กลับมามากๆเหมือนกับว่าเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงมันยังไม่เพียงพอสำหรับการเที่ยวที่นี่แน่ๆผมเริ่มไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมต่างชาติถึงอยากกลับมาที่กรุงเทพอยู่เสมอเพราะเราเห็นสิ่งต่างๆแล้วรู้สึกอยากกลับมาจริงๆความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่ากรุงเทพเป็นที่แรกของเขาด้วยเช่นกันในการไปต่างประเทศครับอธิบายว่า เป็นเมืองที่มีความสะดวกสบายมากเลยในการเดินทาง เรื่องของอาหารไม่ต่างจากในเวียดนามหรือพวกเขาอาจจะทำได้ดีกว่าซะด้วยซ้ำคนขายอาหารมีอยู่ทุกที่แต่ความแตกต่างไปมากกว่านั้นพวกเขาขายกันทุกมุมเมืองตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว ที่น่าทึ่งคือร้านสะดวกซื้อต่างหากจะรู้สึกว่าร้านสะดวกซื้อก็มีอยู่ทุกที่ด้วยเช่นกันเหมือนว่าจะเปิดแข่งกับร้านอาหารเล็กๆซะด้วยซ้ำนั่นเนี่ยมันสามารถหาเจอได้ตลอดและก็เปิดอยู่ตลอดเวลาฉันชอบที่พวกเขามีถนนที่มีบรรยากาศที่เงียบสงบมากกว่าในเวียดนามที่ฉันหมายถึงก็คือผู้คนไม่ค่อยใช้เสียงแตรมากนัก ดังนั้นเสียงที่อยู่บนถนนก็จะมีเฉพาะเสียงรถหรือว่าเสียงทั่วๆไปเท่านั้นผู้คนไม่ค่อยบีบแตรกันเลยนั่นคือสิ่งที่ฉันตกใจในตอนแรก ฉันรู้สึกชอบประเทศไทยนับตั้งแต่ตอนนั้นในเชิงการท่องเที่ยวนะย่านธุรกิจของพวกเขานับว่าดูดีมากๆมันสามารถเทียบกับสิงคโปร์ได้แล้วอีกทั้งตัวเมืองยังดูใหญ่โตมากๆเลยฉันไม่แน่ใจว่าพวกเขาใหญ่มากกว่าฮานอยหรือเปล่าในเรื่องของขนาดพื้นที่ของตัวเมืองแต่รู้สึกว่าเดินทางไปเท่าไหร่ก็ยังไม่ออกจากตัวเมืองสักทีมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นฮานอยที่มีการเดินทางที่สะดวกกว่าแต่ขณะเดียวกันก็พบว่าห้างสรรพสินค้าก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ตัวเมืองนั้นแตกต่างจากฮานอยของเวียดนามห้างสรรพสินค้าสุดหรูสร้างบรรยากาศให้โดยรอบของตัวถนนในกรุงเทพนั้นมันดูมีความหรูหราโอ่อ่ามากกว่านั่นจึงไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมคนร่ำรวยในเวียดนามถึงชอบมาถ่ายรูปที่กรุงเทพกันพวกเขามาทั้งช้อปปิ้งแล้วก็เข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลในกรุงเทพแน่นอนว่ามาตรฐานทุกอย่างมันหรูหราและก็ทำได้ดีกว่าจริงๆชาวเวียดนามคนถัดมาครับก็บอกว่าผมไปครั้งแรกก็ที่นี่ด้วยเช่นกัน ผมชอบที่เป็นเมืองริมแม่น้ำ ตอนนั้นผมจำได้เลยว่าได้พักในที่พักที่มองเห็นแม่น้ำที่อยู่ไกลออกไป แต่ก็นะแม่น้ำใหญ่มากๆเลยมาอยู่กลางเมืองได้ยังไงกันเนี่ย ผมเห็นด้วยว่ารถไฟฟ้าอาจจะเป็นวิธีการเดินทางที่ดีที่สุดและผมก็อยากให้เกิดขึ้นในเวียดนามด้วย กรุงเทพสามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าไปได้แทบทุกพื้นที่ผมไม่รู้นะว่ามันไปตรงไหนไม่ได้บ้างแต่ผมรู้สึกว่าแค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับการเดินทาง มันเดินทางไปได้ทุกที่ของตัวเมืองจริงๆผมชอบที่เมืองแห่งนี้ดูเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างสมบูรณ์แบบเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าดูคึกคักในทุกย่านเลยทีเดียว ผมไปหลายๆย่านแต่ก็มีความแตกต่างกันออกไป ในย่านการค้ามีความคึกคักอยู่ตลอดผู้คนชอบออกมาเดินในช่วงเวลาค่ำคืนตอนแรกผมเข้าใจว่าในเวียดนามก็มีความคึกคักและไม่เคยหลับไหลแล้วโดยเฉพาะในฮานอยสตรีทฟู้ดของเราก็ไม่ธรรมดานะแต่พอมาดูของจริงที่เป็นกรุงเทพที่เป็นต้นแบบที่พัฒนามาก่อนและเป็นเมืองท่องเที่ยวชั้นนำของโลกพวกเขาทำได้เหนือกว่าหลายๆอย่างและจำนวนนักท่องเที่ยวก็ดูมีเยอะมากกว่าด้วยผมพบว่าคนที่เดินผ่านกับผมไปมาเนี่ยไม่ใช่มีแค่คนท้องถิ่นเท่านั้นแต่ยังเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมากอีกต่างหาก ในทางตรงข้ามเวียดนามอาจจะเต็มไปด้วยคนท้องถิ่นจำนวนมากแต่ว่าในกรุงเทพกลับดูเป็นเมืองนานาชาติมากกว่าโดยเฉพาะถ้าไปในย่านที่มีแต่ชาวตะวันตกคุณจะเจอแต่ชาวตะวันตกเลยทีเดียวและแทบจะเป็นประชากรส่วนใหญ่ของพื้นที่นั้นๆเลย ความเห็นต่อมาครับก็เล่าว่าฉันรู้สึกโชคดีนะที่ได้เดินทางไปในเมืองที่น่าสนใจที่สุดและสุดท้ายมารู้ในภายหลังว่าพวกเขาพัฒนาจนกลายเป็นเมืองชั้นยอดในเชิงการท่องเที่ยวในตอนนั้นเมื่อย้อนกลับไป ยี่สิบ ปีที่แล้วที่ฉันเดินทางออกจากเวียดนามเป็นครั้งแรกกรุงเทพณตอนนั้นเป็นเมืองที่มีความศรีวิไลกว่าเท่านั้นฉันยังจำได้ดีว่าในช่วงนั้นพวกเขาเพิ่งจะมีรถไฟฟ้าเพียงแค่ไม่กี่ปีนั่นจะเป็นความแปลกใหม่และแน่นอนในตอนนั้นมองว่ามันทันสมัยกว่ามากๆเมื่อเทียบกับเวียดนามกว่าเวียดนามจะมีสิ่งเหล่านี้ตามมาก็ช้ากว่าพวกเขาไป ยี่สิบ ปีแล้วฉันได้ใช้รถไฟฟ้าตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเมื่อไปกรุงเทพเป็นครั้งแรกนั่นเป็นความทันสมัยแห่งยุคเลยทีเดียวและก็เป็นเมืองทันสมัยที่อยู่ใกล้ที่สุดอีกด้วย ฉันคิดว่ากรุงเทพเหมาะกับการเป็นศูนย์กลางทางด้านการท่องเที่ยวนะเพราะอะไรหลายอย่างมันก็ดูเป็นมาตรฐานสากลมากกว่าเมืองของเวียดนามเวียดนามอาจจะต้องใช้เวลาปรับปรุงเป็นอย่างมาก อีกทั้งประชากรจำนวนมากอาจจะไม่ได้ใส่ใจกฎจราจรฉันพบว่ากรุงเทพผู้คนจะใส่ใจกฎจราจรมากกว่าทุกคนทำตามเป็นมาตรฐานสากลถึงแม้ว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบในแบบที่ประเทศพัฒนาแล้วเป็นแต่ก็นะหลายๆอย่างมันดูอยู่กับร่องกับรอยมากกว่าเวียดนามและสามารถควบคุมได้ง่ายกว่า ความเห็นถัดมาก็บอกว่าเสียงแตรเป็นหนึ่งในสิ่งที่น่าตกใจน่าแปลกใจที่พวกเขาแทบจะไม่บีบแตรกันเลยนั่นจึงส่งผลให้เมืองมีความเงียบสงบเป็นอย่างมากอันที่จริงก่อนหน้านั้นผมชอบไปช้อปปิ้งที่กรุงเทพแทบจะไปกันทุกปีเลยทีเดียวเพื่อนๆของผมก็เดินทางไปที่นั่นด้วยเช่นกันเราสามารถบินโดยใช้เวลาเพียงไม่นานก็ไปถึงที่กรุงเทพได้แล้วผมไปทั้งสิงคโปร์แล้วก็กรุงเทพนะแต่ผมรู้สึกว่าพอเที่ยวเยอะๆเข้าก็รู้สึกชอบกรุงเทพมากกว่าที่สำคัญไปกว่านั้นเราสามารถเดินทางไปเมืองท่องเที่ยวอื่นๆของประเทศไทยได้อีกด้วยและมันสะดวกมากๆสำหรับผมกรุงเทพเป็นเมืองที่ทำให้เริ่มปรับตัวกับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างไปอย่างช้าๆได้แต่สิงคโปร์น่ะมันปรับตัวมากเกินไปผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรผิดบ้างกับกฎต่างๆของพวกเขาแต่กรุงเทพยังมีความผ่อนคลายมากกว่ามันเหมือนเป็นเวียดนามที่พัฒนากว่าจริงๆผมค่อนข้างเห็นด้วยถ้าจะพูดอย่างนั้นผมรู้สึกยินดีมากๆนะที่ฮานอยของเราเริ่มที่จะคล้ายกับกรุงเทพมากขึ้นผมอยากให้มีเมืองใหญ่แบบนี้ในประเทศของเราบ้างมันน่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาได้มากขึ้นแต่จนถึงทุกวันนี้ก็สงสัยว่าทำไมคนไทยพวกเขาไม่บีบแตรกันเลยเรามีความคล้ายกันด้วยความที่เป็นประเทศที่อยู่ใกล้กันแต่ประเทศไทยมีการบีบแตรที่น้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัด โดยเรื่องนี้นะครับมีคนอธิบายนะเพียงสั้นๆนะครับเขาเข้ามาอธิบายบอกว่า วัฒนธรรมการบีบแตรของคนไทยเนี่ยจะ ไม่เหมือนเวียดนามแต่ก็จะไม่เหมือนแบบมาตรฐานตะวันตกอะไรขนาดนั้น มีความเหมือนอยู่บ้างแต่การบีบแตรที่มากเกินไปอาจจะสร้างความโมโหให้กับอีกคนได้ ชาวเวียดนามหลายๆคนเช่ารถขับแล้วก็เดินทางไปทั่วประเทศไทย ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณยังชินกับการบีบแตรแบบนั้นแล้วก็บีบแตรอยู่ตลอดเวลาอย่างไม่ระมัดระวังคนไทยอาจจะมีการตอบสนองแบบที่แตกต่างออกมาก็เป็นได้เพราะฉะนั้นไปที่เมืองไทยก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังในการบีบแตรที่นั่นสักหน่อยนะเพราะผู้คนที่นั่นพวกเขาไม่ได้บีบแตรในชีวิตประจำวันทุกวี่ทุกวันขนาดนั้นดังนั้นเสียงแตรอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ผิดปกติไปจากเดิมก็เป็นได้ โดยคอมเมนต์ถัดมานะครับก็เข้ามาตอบกลับบอกว่าใช่ใช่คนไทยน่ะรักสงบและถ้าคุณไปบีบแตรใส่เขานั่นแปลว่าคุณกำลังเปิดศึกอยู่แม้ว่าคุณจะมีเจตนาดีที่จะบอกให้เขาระวังเท่านั้น นั่นเป็นวัฒนธรรมการใช้แตรที่แตกต่างกันแต่ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ผมชอบที่เมืองไทยเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าก็จะมีคนใช้แตรน้อยลงและเสียงบนถนนก็จะเบาบางลงด้วย แต่บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าแต่เสียงรถในไทยเนี่ยนิยมใส่ท่อเสียงดังกันเต็มมันไม่ต่างอะไรจากการที่ใช้เสียงบีบแตรเลยนะโอ้โหอันนี้ก็ไปเรื่องรถเรื่องการขับรถบนถนนในไทยซะแล้วนะครับแต่ชาวเวียดนามก็ต้องระวังเรื่องบีบแตรนะด้วยความเคยชินของเขานะครับเขามีเจตนาดีที่จะแบบว่าให้ระวังกันสักหน่อยนะฉันมาแล้วนะอะไรประมาณนั้นแต่มาทำที่เมืองไทยอาจจะ สร้างความตื่นตกใจนะว่าคนไทยก็จะงงว่าจะบีบแตรอะไรกันนักหนานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้กันแล้วกันขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดี